เพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้ไหมครับ ตอนผมอ้วนที่สุดนะ มีประโยคนึงนะ จากคุณหมอบอกผมว่า ที่ผมไม่เคยลืมเลยว่า ถ้าคุณอ้วนมากกว่านี้ คุณจะไม่มีโอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิมและอาจจะมีชีวิตอยู่ต่อ ซึ่งผมเคยผ่าตัดมาแล้ว6 ปี หลังจาก6 ปีผมอ้วนอีกครั้งหนึ่ง จนหมอบอกว่าคงจะได้ผ่าอีกครั้งแน่ๆ และผมก็รู้สึกกังวลว่าอาจจะไม่ได้กลับมา จนเกิดความกลัว ผมเลยตัดสินใจลดน้ำหนัก จาก 80 กิโลกรัมเหลือ 64 กิโลกรัมภายใน 7 เดือนครับเพื่อนๆ ด้วยวิธีธรรมชาติไม่ยุ่งยากครับเพื่อนๆ ไม่ต้องนับแคลอรี่ ไม่ต้องอะไรให้วุ่นวายครับ เพียงแค่ทำตามนี้คืองดหวาน ทานเป็นมื้อ ไม่ทานจุกจิกระหว่างวัน เน้นกินคาร์โบไฮเดรต 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว โปรตีน 1.6 เท่าถึง 2 เท่าของน้ำหนักตัว แล้วก็ไขมันดี 0.5 เท่าถึง 1 เท่าของน้ำหนักตัวครับ แล้วออกกำลังกายบ้างนิดหน่อย ผมไม่อยากให้เพื่อนๆเจอแบบผมเจอคำพูดที่หมอบอกแบบผมว่าคุณไม่สามารถ คุณอาจจะอยู่ได้ไม่นานถ้าหากว่าคุณอ้วนมากกว่านี้ ถ้าเพื่อนเจออยู่ อย่าให้เจอแบบผมนะครับ กดติดตามไว้นะครับเพื่อนๆ ผมจะพาเพื่อนหนีจากความอ้วนโดยวิธีที่ง่ายที่สุดครับเพื่อนๆครับ